การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาได้มีมติออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยด้านการท่องเที่ยวหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 คลี่คลายลงรองรับช่วงโลซีซั่นถึง 2 โครงการด้วยกัน ในวันนี้คุณฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะได้มาให้รายละเอียดในเรื่องดังกล่าวซึ่งสัมภาษณ์โดยคุณณภศรแก้วคำครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนภศรนะคะ และผู้ฟังทางบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เห็นผู้ประกอบการรอมานานเหลือเกินสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกแต่เป็นครั้งที่
ค่ะ
5 แต่มีปัจจัยสำคัญในการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเรามีตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่2ตัวนะคะ โครงการแรกก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่5 วงเงินงบประมาณเนี่ย 2,016 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งเราทำทั้ง 4 ส่วนเลยนะคะ ส่วนที่1ก็คือกระตุ้นตลาดต่างประเทศให้เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ส่วนที่2คือกระตุ้นตลาดในประเทศให้เดินทางท่องเที่ยวในประเทศ ส่วนที่3ก็คือในเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์ และส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของ supply side นะคะ การพัฒนาในส่วนของแหล่งท่องเที่ยว บุคลากรการเตรียมความพร้อมและการจัดกิจกรรม เพื่อให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวทั้งปีก็คือว่าเที่ยวไทยได้ทุกซีซั่นนี่กลับมาดูในส่วนของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่5ต้องบอกว่าผู้ประกอบการก็รอคอยนะคะ อันนี้ก็แน่นอนค่ะวัตถุประสงค์หลักก็คือการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศของทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติทำให้เกิดการกระจายรายได้ทั่วทุกพื้นที่นะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวเฟสที่5เองเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นการดำเนินการโครงการที่ต่อเนื่องจากเฟสที่4แต่ว่าในส่วนของโครงการเที่ยวด้วยกันในเฟสที่5เนี่ยเราก็มีการปรับลดสิทธิ์นิดนึงนะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมโครงการรับสนับสนุน 40% เหมือนเดิมไม่เกินจากบาทอันนี้เหมือนเดิมนะคะลดสูงสุดจากเดิมที่1สิทธิ์ได้10ห้อง
ค่ะ
10 room night ตอนนี้นะคะจะมีการปรับเป็นก็คือ1คนได้5 room night อันนี้เป็นข้อเดียวที่แตกต่างจากเฟสที่1ถึงเฟสที่4นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ เมื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้าพักก็จะได้รับคูปองอาหาร คูปองท่องเที่ยว600 บาทต่อวันเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นถ้าใครได้รับสิทธิ์50ก็ถ้าใช้ให้5วันก็ได้600คูณ5ก็คือได้ 3,000 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่5 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ประมาณการนะคะว่าถ้าเราได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วเนี่ยน่าจะก่อให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไม่น่าจะต่ำกว่า
ค่ะ
12,000 ล้านบาทนะคะ ก็ให้แก่ธุรกิจที่พักเองนะคะธุรกิจร้านอาหารและก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ทีนี้ก็อาจจะมีคนสอบถามนะคะ ซึ่งก็มีคนสอบถามมาเยอะเลยนะคะ ว่าเอาแล้วแนวทางในเรื่องของการป้องกันการทุจริตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ในส่วนนี้เองนะคะต้องขอยืนยันนะคะ ขอ confirm กับทางพี่น้องประชาชนคนที่จะใช้สิทธิ์รวมถึงผู้ประกอบการนะคะ ตอนนี้เองเนี่ยทางสภาพัฒน์นะคะ ธนาคารกรุงไทยแล้วก็ ททท.เนี่ยเราก็ได้มีการร่วมกันกำหนดแนวทางการป้องกันการกระทำที่จะก่อให้เกิดการทุจริตนะคะโดยกำหนดเป็น3แนวทางซึ่งจริงๆแล้วใน3แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางที่เราปฏิบัติในเฟสที่4แล้วก็เฟสที่4ต่อขยายซึ่งก็ทำให้ลดจำนวนการทุจริตลงไปเยอะมากๆอันแรกก็คือว่าเราป้องกันการใช้สิทธิ์ห้องพักเกินจำนวนห้องพักจริงนะคะโดยอันนี้เองเนี่ยทางธนาคารกรุงไทยก็มีระบบแสดงจำนวนห้องพักในแต่ละโรงแรมนะคะถ้ามีการจองเกินจำนวนห้องพักที่แจ้งไว้ระบบก็สามารถที่จะจำกัดการจองได้เลยนะคะอัตโนมัติข้อที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของการป้องกันการขึ้นราคาห้องพักจริงตรงนี้เนี่ยก่อนที่ผู้ประกอบการ จะเข้าร่วมเนี่ยเราก็ต้องมีการให้ระบุในแบบฟอร์มยินยอมหรือที่เราเรียกว่า consent form ให้ชัดเจนเลยนะคะโรงแรมไหนที่พักมีการมีคือถ้าเราเห็นว่ามีเจตนาในการขึ้นราคาห้องพักเกินจริงเนี่ยเราก็สามารถเอาผิดแล้วก็เรียกเงินคืนแล้วก็ระงับการจ่ายเงินได้แล้วก็ถ้าโรงแรมใดนะคะหากกระทำผิดเงื่อนไขของโครงการต้องบอกเลยนะคะว่า consent form ที่ก่อนที่จะเซ็นยินยอมขอให้อ่านให้ละเอียดนะคะอันนี้ถ้าไม่ได้ทำตามเงื่อนไขก็ต้องได้รับโทษไปจนถึงการตัดสิทธิการเข้าร่วมทุกโครงการของภาครัฐนะคะและก็ในส่วนข้อที่2อันนี้เป็นภาคประชาชนละค่ะการป้องกันการใช้บัตรประชาชนผู้อื่นสวมสิทธิ์ก็เพราะเรามีเรื่องของคูปองให้600บาทต่อวันระบบเนี่ยได้มีการทำในส่วนของการสแกนใบหน้าของผู้ใช้สิทธิ์ในการเช็คอินเข้าพักแล้วก็การใช้ e-voucher ค่ะซึ่งก็คิดว่าใน3ส่วนนี้นะคะก็เพียงพอในการป้องกันการทุจริตที่เกิดขึ้นไปเยอะมากค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าครอบคลุมแล้วก็เป็นการป้องกันการทุจริตเพื่อว่าให้สิทธิ์ได้กระจายอย่างทั่วถึงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วอีกหนึ่งโครงการที่พลาดไม่ได้เลยค่ะก็คือโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะในโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญมากๆอีกโครงการหนึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าโครงการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศวงเงินประมาณ 1,900 ล้านบาทนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยวัตถุประสงค์หลักเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมการตลาดการประชาสัมพันธ์และก็ในเรื่องของการพัฒนาตัว Product สินค้าและก็ตัวกิจกรรมตรงนี้เองเนี่ยเราก็ประมาณการเลยนะคะว่าในส่วนนี้แหละจะเป็นส่วนที่จะมาสนับสนุนให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและก็ทำให้เป้าหมายของรัฐบาลที่ให้เราไว้นะคะในเรื่องของการสร้างรายได้ในประเทศไทยเนี่ยรวมประมาณ 2.38 ล้านล้านบาทในปลายปีนะคะถือว่าเป็น 80% ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีกิจกรรมมาเสริมทั้งปีเราจะไม่ปล่อยให้ประเทศไทยมีช่วง low season เราจะไม่ได้พูดว่าเรามี low season 365 วันมหัศจรรย์เมืองไทยจะเที่ยวได้ทุกวันในส่วนของโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวในต่างประเทศเนี่ยนะคะเราก็จะมีในส่วนของการเพิ่มจำนวนเที่ยวบินเปิดเส้นทางบินใหม่เพื่อส่งเสริม charter flight แล้วก็เพิ่มขยายจำนวน seat capacity อันนี้เป็นตัวที่สำคัญมากสำหรับทั้งตลาดระยะใกล้และตลาดระยะไกลนะคะเรามองไว้ทั้งที่อเมริกาแคนาดารัสเซียจีนมาเลอินโดพวกนี้เราจะขยายจำนวน seat capacity ให้ได้นะคะและในส่วนที่2เนี่ยสำหรับตลาดต่างประเทศก็จะมีในเรื่องของการเจาะพื้นที่ใหม่ๆตลาดศักยภาพในตลาดหลักซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นหนึ่งใน สิ่งที่เราบอกว่าเราต้องไปปักธงให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในจุดหมายที่นักท่องเที่ยวเลือกที่จะเดินทางมาเราจะมีการไปทำโรดโชว์นะคะในทั้งเมืองหลักและเมืองรองในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสนอร์เวย์เดนมาร์กหรือตลาดระยะใกล้ในประเทศจีนในประเทศมาเลอินโดอินเดียอันนี้เราก็จะมีการไปปักธงเพื่อที่จะช่วงชิงนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วก็ในส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการร่วมกับบริษัทนำเที่ยวนะคะแล้วก็ทั้งออนไลน์ Travel Agent มีการจัดทำแคมเปญเสนอขายแพ็กเกจของประเทศไทยนะคะเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางทั้งในกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหม่ๆหรือเป็นกลุ่มที่มีวิสิตอยากเดินทางมาแต่ว่าเราก็จะเพิ่มพื้นที่ใหม่ๆให้เขาได้เดินทางไปอันนี้ก็เป็นส่วนที่ตลาดต่างประเทศ เขาจะดำเนินการและอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของส่งเสริมการขายให้ขายได้ทั้งปีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมสินค้าใหม่กลุ่มนักท่องเที่ยวใหม่ๆเช่น sport tourism เข้ามาขายการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวคุณภาพมีเรื่องของตลาดกลุ่มที่เป็น Health and Wellness เข้ามาเสริมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการดำเนินงานของตลาดต่างประเทศนะคะสำหรับในส่วนของการเดินทางกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะคะในปีนี้ทุกประเทศเองเนี่ยก็เปิดการเดินทางท่องเที่ยวแน่นอนนะคะอาจจะมีคนไทยบางส่วนในการเดินทางออกไปท่องเที่ยวต่างประเทศนี้ไม่ผิดนะคะแต่เราก็มีการเตรียมความพร้อมให้กับนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะเราได้มีการร่วมกับพันธมิตรทั้งในและก็นอกอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยทำในเรื่องของแพ็กเกจทำในเรื่องของ product สินค้าใหม่ๆกระตุ้นให้ประชาชนภายในประเทศเนี่ยออกเดินทางมาท่องเที่ยวสิ่งที่จะเห็นนะคะโครงการที่จะกระตุ้นผ่านในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
ในช่วงเดือนกุมภาที่จะถึงนี้นะคะเทศกาลแห่งความรักจะมาแน่นอนเทศกาลดนตรีเทศกาลกีฬานะคะเส้นทางสายศรัทธาสายมูอันนี้มาครบทุกภูมิภาคตอนนี้เองนะคะมันก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ทุกประเทศก็ใช้ในเรื่องของการเผยแพร่การสร้างกระแสการเดินทางในประเทศของตนส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มี Amazing Thailand Amazing New Chapter นะคะหรือในส่วนของตลาดในประเทศเองโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรออันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เราจะไปกระตุ้นเนื้อหาคอนเทนต์สร้างประสบการณ์จากการเดินทางแล้วก็เน้นในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาลนะคะก็เป็นส่วนที่เราจะมาผลักดันให้เกิดขึ้นในนี้ค่ะ
ค่ะ ในปีนี้นะคะค่ะก็เรียกได้ว่างัดกลยุทธ์การตลาดเพื่อจูงใจนักท่องเที่ยวกันน่าดูทิ้งท้ายอีกนิดค่ะสุดท้ายนี้หากประชาชนที่สนใจเข้าร่วมทั้งสองโครงการจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่5นะคะตอนนี้เองเนี่ยททท.ก็กำลังอยู่ในส่วนของการทำงานร่วมกันระหว่างกรุงไทยนะคะจะมีการประกาศให้ทราบนะคะในหน้าเว็บไซต์ของททท.นะคะ tourismthailand.org หรือ1672นะคะเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยอันนี้เดี๋ยวเราจะมีการประกาศอย่างชัดเจนว่าจะเริ่มโครงการเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ
โดยทั้งสองโครงการนี้จริงๆแล้วเป็นโครงการที่จะเริ่มได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 2566 นะคะและในส่วนของโครงการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจก็เป็นตลาดต่างประเทศในประเทศแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมสินค้าแล้วก็โครงการสื่อสารเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้ในส่วนของเว็บไซต์ของททท.ก็คือ tourismthailand.org เช่นเดียวกันนะคะและใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางก็ติดตามกันได้เลยนะคะทุกๆเทศกาลและก็ทุกๆแคมเปญที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะก็ขอให้ทั้งสองโครงการนี้นะคะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ